สวัสดีครับผมครูเก่งเจ๋งจีนนะครับครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับหลังจากจบ การเรียนคอร์สพินอินทั้ง8ตอนของเราไปก็จะมาสู่ในส่วนของเนื้อหาภาษาจีนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับครูเก่งขออนุญาตตั้งชื่อเป็น แบบนี้เพราะว่าตั้งใจ ที่จะทำบทเรียนนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ประกอบอาชีพที่ต้องมีการใช้ภาษาจีนทั้งหลายนะครับภาษาจีนมีความสำคัญมากขึ้นทุกวันนะครับประสบการณ์ครูเก่งเองไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียหรือยุโรปนะครับหรือทางตะวันออกกลางนะครับ เมื่อเขาเห็นหน้าเราเป็นคนเอเชียเขาแยกไม่ออกครับว่าเราเป็นคนจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีหรือเป็นไทยนะครับเขาแปลกไหมฮะ ครูเก่งทักเข้าไป hello hi นะครับเขากลับตอบเราว่าหนีห่าว เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเขาเยอะแล้วก็เป็นลูกค้านะชั้นดีของเขาช้อปปิ้งกระจัดกระจายนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องจัดหาคนที่พูดภาษาจีนได้มาให้บริการเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเองเพราะนั้นคิดว่าสำหรับประเทศไทยของเราและจะดีกับเศรษฐกิจของทุกท่านและโดยรวมของประเทศ ถ้า คนในงานบริการทั้งหลายที่ต้องพบปะคนจีนสามารถพูดภาษาจีนเขารู้เรื่องนะครับก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ โอเคเราเข้ามาสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับในตอนแรกแน่นอนนะเราก็จะสอนให้รู้จักการ ทักทายกันก่อนนะครับกับคนจีนนะครับประเทศจีนคนจีนเขามีวัฒนธรรมประเพณีในการทักทายกันอย่างไรชื่อบทนี้ของเราคือนี้ห่าวไม่ได้มีแค่ตอนนี้ตอนเดียวนะครับเนื่องจากเทปไม่อยากให้ยาวจนเกินไปนะครับก็จะมีการตัดย่อย นะครับเข้าใจว่าคนทำงานทำมาหากินหาเวลาว่างๆมานั่งดูอะไรยาวๆไม่ได้นะครับพยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับ โอเค เรามารู้จักการทักทายกันในภาษาจีนกันก่อนเลยนะครับคนจีนจะทักทายกันด้วยคำว่าหนีห่าว เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้นะครับหนีห่าวนั้นคนจีนจะเอาไว้ใช้ทักทายตอนพบเจอกันเท่านั้นนะครับฟังให้ดีนะครับพบเจอกันเท่านั้น บางคนบอกว่าหนีห่าวเท่ากับคำว่าสวัสดีพอสวัสดีปั๊บคนไทยสังเกตไหมฮะเจอหน้ากันสวัสดีครับ พอจะกลับบ้านสวัสดีครับอีกคนไทยพอเจอคนจีนเจอกันก็หนีห่าวพอจะแยกจากกันก็หนีห่าวอีกทีคนจีนยืนงง จะไม่ใช่จะเลิกคุยกันแล้วไม่ใช่หรอจะแยกย้ายกันแล้วทำไมหนีห่าวอีกที เขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนแยกย้ายกัน ตอนวงแตกแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่หนีห่าวนะครับ หนีห่าวใช้ตอนเจอกันเท่านั้นนะครับประเด็นที่2คือหนีห่าวเนี่ยเราจะใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ได้แบ่งเวลานะครับแต่ถามว่าในภาษาจีนมีคำสวัสดีที่ใช้แบ่งตามช่วงเวลาเหมือนภาษาไทยอย่างเป็นอรุณสวัสดิ์สายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ไหม มีนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันในตอนที่2ของบทนี้ห่าวนะครับ โอเค ถ้าหากต้องการทักทายผู้ใหญ่หรือลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับให้เราเปลี่ยนคำสรรพนามจากหนี่ เมื่อกี้หนี่หรือหนีห่าวเนี่ยนะครับหนีห่าวเราพูดเนี่ยมันมีคำว่าหนี่อยู่นะครับคำว่าหนี่แปลว่าเธอ นะพอเป็นลูกค้าผู้มีอุปการะคุณเราจะเรียกเขาว่าเธอมันดูไม่สุภาพเนาะเราก็จะยกย่องเขาขึ้นมาเป็นคำว่าท่านนะครับคำว่าท่านนั้นจะใช้คำว่าหนิน ลองฟังดูให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับจากหนี่ จะกลายเป็น หนินมีแม่กลลงท้ายนะครับหนินแปลว่าท่านเพราะนั้น เราก็จะเปลี่ยนจากหนีห่าวเนี่ยมาพูดเป็นหนินห่าว นะครับเป็นหนินห่าว คำมานะครับเมื่อกี้เราสวัสดีที่แบบถ้าเป็นลูกค้าของเราเดินมาแค่คนเดียวใช่ไหม ถ้าเขาเดินกันมาหลายคนล่ะ ถ้าเขาเดินกันมาหลายคนภาษาไทยเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสรรพนามใช่ไหมจากคุณเป็น พวกคุณจากท่านเป็นพวกท่านใส่คำว่าพวกเข้าไปถูกไหมครับภาษาจีนก็เช่นเดียวกันจะใส่คำว่ามันเข้าไป ภาษาจีนใช้คำว่าพวกภาษาจีนภาษาไทยเติมคำว่าพวกภาษาจีนเติมคำว่ามันนะครับต้องขอโทษด้วยพูดไปนิดหนึ่ง จากคำว่าหนี่ที่แปลว่าเธอพอเติมคำว่าพวกเข้าไปเป็นหนี่มัน หนี่มันนะครับ จากหนินท่านนะครับเพื่อให้สุภาพใช่ไหมเปลี่ยนจากหนีเป็นหนินแล้วถ้าเขามากันหลายคนจากหนินจะเปลี่ยนเป็นหนินเหมิน หนินเหมิน นะครับ เรามาดู จากสวัสดีหนีหาวนะครับสวัสดีครับหนีหาวนะครับเขาเดินมาหลายคนนะครับจะพูดว่าหนีมันหาวสวัสดีครับทุกคน นะครับหนีมันหาวนะครับ จากนินหาวสมมติลูกค้าเดินมาให้คนเดียวนินหาวลูกค้าเดินมาหลายคนก็เปลี่ยนเป็น นินมันหาว นินมันหาว นะครับ คราวนี้ยังมีอีกคำหนึ่งนะครับสำหรับการสวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับคำว่าทุกคนภาษาจีนยังมีคำหนึ่งก็คือว่าต้าเจีย ตรงนี้อ่านให้ถูกต้องนะครับจออีจียออายาจีกับยาแต่จำได้ไหมตอนเรียนพินอินเครื่องหมายเสลอบอกว่าให้พยายามออกเสียงเป็นพยางค์เดียวให้ได้ ไม่เป็นจีกับยาสองพยางค์ให้เป็นเจีย ไปอีกครั้งนะครับ เจีย สระอีสั้นๆแล้วก็ยายาวๆเป็น ยาเป็นเจีย นะครับ ต้าเจียเหาต้าเจียเหาสวัสดีทุกคนอันนี้เราใช้ได้ในกรณีที่เรา รู้จักพวกเขาอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ค่อยนิยมใช้คำว่าต้าเจียเหากับคนที่เราเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรกพบกันเป็นครั้งแรกแน่นอนเราการคุยกันย่อมมีระยะห่างพอสมควรแล้วก็มีการให้เกียรติเขาถูกไหมฮะเราก็จะใช้หนิงมันเหา ครับ แต่ถ้าเรารู้จักกันแล้วนะเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยนักเรียนนะครูอยากแสดงความสนิทสนมกับนักเรียนก็ใช้ต้าเจียหาวหรือ ทัวร์ไกด์นะครับเจอลูกค้าครั้งแรกรับเขาที่สนามบินเราก็อาจจะใช้หนินมันหาวไปก่อนนะครับหรือว่าขึ้นรถมาถือไมโครโฟนสวัสดีลูกค้าเป็นครั้งแรกก็หนินมันหาวแต่หลังจากนั้นเที่ยวกับเราวันที่2วันที่3เช้าวันที่2สวัสดีเขาตอนเช้าขึ้นรถก็ต้าเจียหาวได้นะครับ สำหรับในอาชีพอื่นที่เป็นลักษณะที่เจอลูกค้าครั้งแรกเป็นครั้งเดียวทักทายกันครั้งเดียวก็ให้ใช้หนินมันหาวเช่น อะไรล่ะพนักงานโรงแรมนะครับที่เคาน์เตอร์เช็คอินหรือว่าแอร์โฮสเตสสจ๊วตนะครับเวลากล่าวผ่านไมโครโฟนในเครื่องบินไปก็ใช้หนินมันหาวจะเหมาะสมกว่านะครับ โอเค ธรรมการสวัสดีคนหมู่มากนะครับสวัสดีคนกลุ่มใหญ่ๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขามากันเดินมา 2-3 คนใช้หนินเมิน โอเค นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวมากันแบบเป็นคันรถใช่ไหม หรือว่ามีผู้ชมการแสดงเราเป็นพิธีกรเราเป็น MC นะครับหรือว่านักเรียนนะคุณครูเจอนักเรียนในห้องเรียนนักเรียนมากันทีทั้งห้อง 20-30 คนผู้ชมการแสดงมาเป็นร้อย คณะนักท่องเที่ยวมัดบัสหนึ่ง50ที่นั่งอย่างเงี้ยเนาะทำทัวร์ให้คุ้มเองเราก็ต้องมี 20-30 คนไปเที่ยวพร้อมกัน หรือเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆนะครับ หากเราต้องการการกล่าวทักทายสวัสดีในคราเดียวกันทั้งหมดนะครับให้พูดดังนี้นะครับให้พูดคำว่าเก้อเว่ยก่อนเก้อเว่ยแปลว่าทุกท่าน นะครับ เว่ยออกเสียงว่าวอเอเวยออียีไม่เอยี่พูดคำว่า เวกับยี่เร็วๆนะเห็นไหมเครื่องหมายเซอร์อีกแล้วใช่ไหมเป็นพยางค์เดียวเป็นเว่ย เก้อเว่ยแล้วก็ชื่อคณะบุคคลนั้นเช่นเก้อเว่ยนักท่องเที่ยวหนีหาว นะครับหรือ เก้อเว่ยผู้ชมหนินหาว นะครับ บางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะในเมื่อเป็นหลายคนแล้วอะ ใช่ไหมเมื่อกี้เรายังบอกเพิ่งเรียนไปว่าถ้าเป็นหลายคนให้ใช้คำว่าหนินหาวหนีมันหาวหรือหนินมันหาวถูกไหม แต่ทำไมอันนี้ก็หลายคนนะเยอะกว่าเดิมด้วยทำไมกลับไปใช้หนีห่าวหรือหนินห่าว นะครับ ในภาษาจีนนะครับเขาถือว่าข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเรา มันเป็นพหูพจน์แต่ มัน เรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวเราถือว่ามันเป็น ก้อนเดียวอันเดียวกลุ่มเดียวเราสวัสดีทั้งกลุ่มกลุ่มนี้ เราสวัสดีกลุ่มเราไม่ได้สวัสดีรายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราจะใช้คำว่าหนีห่าวหรือหนิงห่าวนะครับมีคนไทยเรียนภาษาจีนหลายคนมักจะเข้าใจผิดตรงนี้นะครับไปใช้เก้อไว้หนินมันห่าวเงี้ย อันนี้ไม่ถูกนะครับถ้าเข้าใจผิดอยู่ก็แก้ซะด้วยนะครับ คนจีนถือว่า เก้อไว้ข้างหน้านี้แล้วตามด้วยคณะนั้นมันที่เราบอกแล้วเป็นคณะบุคคลนะถือว่าเป็นคณะหนึ่งคณะครับโอเค 各位นะครับแล้วก็ตามด้วยคณะบุคคลนั้นแล้วตามด้วยคำว่า你好นะครับฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่ต้อง คิ้วขมวดนะและไอ้นะคณะบุคคลทั้งหลายฉันจะรู้ได้ไงเรียกว่าอะไรมาดูสไลด์นี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับตัวอย่างที่เราชื่อยกขึ้นมาให้ก็มียกตัวอย่างเช่น คำว่านักท่องเที่ยว เราเรียกว่า旅客旅客แปลว่านักท่องเที่ยวดูปากเราสิครั้งนะครับ旅客ปากกลมนะครับลออีลี นะครับ โอ้อันนี้เราเขียนผิดนะครับต้องเขียนหอลออีหลีไม่เอกหลีนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงกลมเป็นปากกลมนะครับ ขอให้เพิ่มเป็นหอหีบขึ้นมาด้วยนะครับหอลออีหลีไม่เอกหลีนะครับ旅客แปลว่านักท่องเที่ยวนะครับถ้ามาลูกค้านะครับเช่นเราเป็นพนักงานโรงแรมนะครับ旅客ก็จะใช้อย่างเช่นเป็นทัวร์ไกด์นะครับ พนักงานโรงแรมพนักงานขายของนะครับ顾客นะครับแปลว่าลูกค้านะครับ顾客นะครับ ถัดมาสมมติเราเป็น MC นะครับหรือว่าเราได้ รับเลือกให้เป็นตัวแทนของบริษัทไปยืนเป็นพิธีกรอยู่นะครับงานเปิดตัวสินค้าโน่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป นะครับแขกผู้ทรงเกียรติเราใช้คำว่าจาปินนะจีกับยานะออกเสียงให้เป็นพยางค์เดียวเป็นจา จาปินนะครับแปลว่าแขกผู้ทรงเกียรตินะครับสมมติว่าเราเป็นสจ๊วตเราเป็นแอร์โฮสเตสหรือเราเป็นบัสโฮสเตสนะครับเราจะต้องพบเจอกับลูกค้าผู้โดยสารเราใช้คำว่า乘客นะครับ乘客นะครับหรือแม้แต่เราขับแท็กซี่ก็ได้นะ乘客นะครับกับท่านผู้โดยสารนะครับถ้าเราเป็นครูนะครับเด็กๆนักเรียนเราเรียกว่า学生ถูกไหมครับแต่ถ้าเวลาเราเรียกนักเรียนของเราในห้องเรียนให้เกิดความรู้สึก สนิทสนมกันมากขึ้นจาก学生เราเปลี่ยนเป็น同学ก็ได้นะครับ同学แปลว่าเพื่อนนักเรียนนะครับแต่ว่าเราก็เหมือนกับแบบ เราเรียกเหมือนกับ เพื่อนๆเรียกเพื่อนๆนะครับก็จะเรียก同学ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันสมมติว่า ทัวร์ไกด์นะครับไกด์เนี่ยจะกล่าวสวัสดีลูกทัวร์ขึ้นมาบนรถและหยิบไมโครโฟนขึ้นมา各位旅客您好นะครับ各位旅客您好นะครับสมมติว่าเราเป็น MC พิธีกรจะกล่าวทักทายแขกผู้ทรงเกียรติ各位嘉宾您好各位嘉宾您好สวัสดีครับท่านแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน สมมติว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมหรือพนักงานร้านค้าจะกล่าวทักทายลูกค้านะครับ各位顾客您好สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน นะครับ สมมติว่าเราเป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นสจ๊วตเราจะกล่าวทักทายผู้โดยสารนะครับ各位乘客您好นะครับสวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน นะหรือว่าเราเป็นคุณครูเราอยากจะกล่าวทักทายเด็กๆนักเรียนในห้องเรียนครับ各位同学你好ตัวนี้อันนี้เราเพราะเราเป็นครูนะเราโตกับเด็กนักเรียนแล้วเราก็ใช้หนีเห่านะครับ各位同学你好นะครับ อย่างนี้ เป็นต้น โอเคในเทปหน้าเราจะกลับมากับการสวัสดีการกล่าวทักทายตามช่วงเวลาต่างๆนะครับเนื้อหาของหนีเห่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ นะครับในตอนหน้ามาเจอกัน กับการสวัสดีตามช่วงเวลานะครับวันนี้ครูเก่งจริงๆในเนื้อหาวันนี้จบลงแล้วถ้าชอบติดตามเห็นว่ามีประโยชน์และอยากจะติดตามไปเรื่อยๆจนสามารถพูดภาษาจีนเป็นเพิ่มยอดขายให้ตัวเองได้หรือเพิ่มความประทับใจในการให้บริการแก่ลูกค้าของท่าน นะครับก็กด ไลค์ กดแชร์ใน Facebook Fanpage ของครูเก่งเจ๋งจีนนะครับหรือ ถ้าติดตามหรือมาพบวิดีโอนี้ผ่านทางช่อง YouTube Channel ก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับหรือแม้แต่ถ้าท่านพบเจอครูเก่งครั้งแรกใน Facebook Fanpage จะไปกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ใน YouTube ด้วยก็ได้นะครับเป็นการ เตือนว่ามีเทปใหม่มาแล้วเราก็จะได้ติดตามเรียนได้อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดตอนและจะได้พูดภาษาจีนได้เป็น เร็วๆไวๆนะครับ โอเคครับวันนี้จบลงกับสวัสดีตอนที่ 1 เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ